ก็เลยโทรหากัน
ครับครับครับ
เป็นอย่างนั้น
ขอบคุณครับ
ก็เป็นยังไงท่านสบายดีเหรอครับ
<laughs> ก็เรื่อยๆครับ ก็พอสบายอยู่
ผมชอบเอาเสียงของท่านไปเผยแพร่เพื่อเป็นสิริมงคลแด่มวลมนุษยชาติ พอฟังแล้วก็
ไม่รู้เขาจะเสียงมันไม่เพราะเขาจะสิริมงคลกับเราเปล่าก็ไม่รู้นะ
อ๋อไม่เป็นไร
เรามาหา
เรามีความปรารถนาดีสักอย่างหนึ่งไม่เป็นไร เราถ้าเขาคิดว่าดีเขาก็
ครับ
เป็นผลพลอยได้ที่ดี ถ้าคิดว่าไม่ดีเขาก็ไม่จำเป็นอย่างนั้น ผมเห็นท่านปล่อยวางได้ดี
ครับ
วางแล้วปล่อย
ครับ
หรือปล่อยแล้ววาง
<laughs>
วางแล้วปล่อยอะไรก็ว่ากันไปทั่ว
ปล่อย ว่ากันไป ปล่อยที่ใจอะปล่อยที่ใจมันสบายไปทั่ว
<laughs> ใช่ อย่าไปยุ่งใช่ไหม
เออคนอย่าไปใจอย่าเที่ยวไปยุ่งกับร่างกายร่างกายเขาจะทำงานอะไรดูก็เฉยๆอย่าไปยุ่งกับเขา
เขาจะเจ็บก็เรื่องของเขา เขาจะปวดก็เรื่องเขาใช่ไหม
เออรอเขาดูเฉยๆไม่ต้องไปนึกไปคิดอะไรปล่อยเขาตามทำตามสบายเออเราก็จะปล่อยสบายไปด้วย
อ๋อ เพราะว่าเกิน70แล้วนี่ถือว่าเป็นผลพลอยได้แล้วใช่ไหม
เออกำไรนะกำไรนะ
เป็นเขาแถมให้อยู่แล้วใช่ไหม76เนี่ย
แถมให้ แถมให้แบกร่างกายต่อ
ครับ
แถม
แต่ ที่จริงแล้ว70นี่ก็ คนที่ ป่วยมากก็มีเยอะ แต่บางคน70 ไม่ป่วยก็เยอะ
ครับ
แต่อย่างตาวินัยนี่ 70แล้วค่อนข้างป่วยค่อนข้างเยอะ
เออ
แต่ก็ยังดียังคุยได้
ไอ้ที่ตายไปแล้วก็เยอะตายไปแล้วก็เยอะ
ครับตายไปแล้วนะ
อืม
เพราะฉะนั้นยังอยู่ก็ถือ
รู้แล้ว ในกลุ่มเลยมีลุงหมานกับคุณตาวินัยเนี่ยอายุมากกว่าเขา
ครับ หลวงพ่อเพ็งอีกคนหนึ่ง
คุณวิ ของพ่อเพลงอายุเท่าไหร่ไม่รู้ผมไม่รู้แต่คุณ
85
เท่าไหร่
85
โอ้อายุเยอะเหมือนกันเสียงก็ยังใสอยู่นะหลวงพ่อเพลง
ครับ
เสียงเสียงอะไรก็ยังใสอยู่
ครับ
คุณวีระจะเด็กกว่าคุณตาวินัย เนี่ย
แก่กว่าปีนึง เขาแก่กว่าตาวินัย
อ๋อครับ76แล้วเขา
76 ตอนนี้ย่าง7เขาย่าง77ผมตอนนี้
เนี่ย อืม
รู้สึกเขาจะ77เต็มนะ ตอนนี้ผม 76เต็ม
อืม ครับ
เขาเกิดปีชวด
ครับ
ผมเกิดปีฉลู คนละปี
ครับครับ
ก็ยังไล่เลี่ยกัน
ครับ
เขาเป็นป่วยใกล้เคียงกันนะ แต่ที่อยู่ได้ก็เพราะธรรมะ
แกเป็นโรคหัวใจดูแล้วเส้นเลือดหัวใจตีบเส้นเลือดหัวใจตีบนะแกก็
ใช่ ใช่ใช่ แต่ของผม
ตอนแรก ตอนแรกแกแย่ไปทีแกไปโรงพยาบาลเขาคงสวนหัวใจให้แกถึงมาแข็งอีกอะนะตอนนั้นแกเหมือนจะตายที
ใช่ใช่
อืม
ก็ เขาแถมให้ของผมก็ อยู่ได้เพราะเครื่องกระตุ้นแบตเตอรี่นี่เหรอ
ของคุณตาวินัยก็ใส่เครื่องกระตุ้นหัวใจหรือไง
ใช่เป็นเครื่องใส่เครื่อง ผ่าที่ไปเหนือหัวนมอะเหนือราวนมขึ้นไปแหวะลงไป
Pacemaker เขาเรียก pacemaker เขาจะฝังไว้
ครับฝังเป็นกล่องไม้ขีด
เขาจะฝังไว้ เขาฝัง
เป็นอย่างนั้น ก็ทนอยู่ไปเขาให้อยู่ก็อยู่ปกติเราบอกว่าไม่ต้องไปทำอะไรมากหรอก
มันก็ช่วยให้ไม่ต้องไปทุกข์ใจมันถ้าเขาถ้าทำอะไรที่มันไม่รุนแรงก็ทำไปเถอะมันก็อยู่ได้
ผมบอกว่าถ้าเป็นยังไงเป็นยังไงก็ปล่อยไปเถอะไม่ต้องไปยื้อไม่ต้องไปทำอะไรแล้ว
มันไม่ได้รบกวนอะไรมาก แต่สั่งเขาได้ใช่ที่มันจะต้องทรมานทั้งคนป่วยทั้งคนอยู่มากก็ไปตามสภาพไม่ต้องไปทำอะไรมาก
ครับครับ
แต่เราก็มีหน้าที่ฝึกใจของเรา
พ่อแม่ของท่านอรรถพลนี่ยังอยู่ครบไหม
มันจะตายมันก็ ไม่อยู่เสียชีวิตไปหมดแล้ว
ตอนที่เขาเสียชีวิตเนี่ยอายุเท่าไหร่แล้วคุณพ่ออะ
แม่ผม พ่อผมเสียชีวิตตอนอายุ ก็81เนาะเสียได้10 ปีแล้วก็ราวๆ10 ปีพอดีแหละก็ถ้าอยู่จนบัดนี้ก็อายุ90ปีนี้
โอ้ 81ก็ไม่น้อยแล้วพอดีอยู่แบบ
90
เท่า อยู่เกณฑ์พระพุทธเจ้ายังแค่80อะ แล้วแม่อายุเท่าไหร่ล่ะเสีย
พระพุทธเจ้าแบบ แม่เสียชีวิตตั้งแต่อายุยังไม่มากนะอายุ52 แม่เสียชีวิตอายุ
อ๋อเป็นอย่างนั้น
52ถ้าอยู่จนบัดนี้ก็อายุจะ78อะไรเงี้ย
อ๋อก็ไล่เรียกกัน
77 78
ของผมก็
พ่อผมก็คนนครสวรรค์พ่อ
มัน อ๋อ ดีเพราะว่าผมมัน หนักไปในเรื่องกินเหล้าเมายาสับ ดื่มใช้ชีวิต
เวลา ชีวิตมันก็อย่างนี้แหละเนาะ <chuckles> มันก็ มันไม่มีใครดีหมดกว่าจะมาเจอหนทางที่มัน ทำให้ใจสบายหนทางที่ถูกต้องมันก็ หลายคนยังไม่เจอเลยคุณตาวินัยนะ
ครับ
นะ ถึงหลายคนยังไม่เจอเลยว่าโหเขาดับกันยังไงทุกข์ในใจนะเขาทำกันยังไงเนี่ยให้มันหัวสมองมันปลอดโปร่งร่างกายมันเบาสบายใจคอเบาสบายอยู่แบบไม่ต้องแบกโลกเขาทำกันยังไง
ก็ ตอนนี้ ผมก็เอาเก็บเกี่ยวจากผู้คนที่อยู่ในกลุ่มของเราอะเป็นต้นจากท่านอรรถพลไปจนถึงใครต่อใคร
ครับ ครับ ครับ
ก็ อะไรที่ดีเราก็จำมาใช้อะไรที่เขาพูดแล้วเราทำไม่ได้เราก็ไม่ต้องไปทำ
ครับ ครับ
อย่างลม
อย่าไปอะจริงๆมันไม่ใช่เรื่องยากหรอกเรื่องปฏิบัติธรรมเรื่องธรรมะพุทธเจ้าเนี่ย
ครับ
มันไม่ได้เรื่องยากที่มันยากเพราะเราไม่ไปลงมือทำแล้วเราไม่สัมผัส
อ๋อใช่ใช่ใช่
เราไม่สัมผัสผลมันนะ
บางคน
อย่างเช่นเรา
ครับ
อย่างเช่นเรารักษาศีลเนี่ยเรารักษาศีลห้าข้อได้เนี่ยเราจะใจคอเราก็จะมีกำลังใจว่าเราทำได้ครับพอทำได้เราก็จะรู้ว่าถ้าเราไม่ทำผิดศีลห้าข้อเนี่ยชีวิตเราความเดือดร้อนมันจะน้อย
ครับ
มันจะไม่ค่อย
ครับ
มันจะไม่มีใจเราก็มีกำลังมากขึ้นเราทำได้ในขณะที่เมื่อก่อนเราไม่เคยทำได้เลย
ครับ
พอเราทำได้ใจคอมันก็มีกำลังนะ เราฝึก จะฝึกทำสมาธิบ้างจะสวดมนต์หรือจะพุทโธหรือกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกอะไรก็แล้วแต่มีหลายวิธีเราไม่ได้มีวิธีเดียวถ้าใจเราเป็นสมาธิได้มันดีกว่าเก่ามันมีความสุขอีกชนิดหนึ่ง
ครับ
ซึ่งมันไม่มีเกิดขึ้นในขณะที่เราใช้ชีวิตแบบชาวโลกต้องทำมาหากินถึงจะถูกหวยมั่งถึงจะ ได้ยศได้ลาภได้ยศอะไรมาก็ดีใจกันไปพักหนึ่งแต่มันมีความสุขอีกชนิดหนึ่งจากส
ครับ
มาธิมันไม่เหมือนความสุขทางโลกแล้วก็ถ้าเรามีปัญญาเนาะในการที่จะกำจัดปัญหาชีวิตเนาะไม่ให้จิตเนี่ยมันคิดวุ่นวายฟุ้งซ่านไม่เลิกเราทำเป็นอะไรเป็นเนี่ยมันก็อยู่ด้วยความ
ครับ
ปลอดโปร่งเนาะ
ครับท่าน
หัวมันไม่ต้องมึนงงมันโปร่งโล่งมัน คอบ่าไหล่มันไม่ต้องตึงไม่ต้องเครียดอะไรเงี้ยมันก็สบายคน
ครับท่าน
นะ มันเป็นอย่างนี้
อืม
ธรรมะ ปฏิบัติแล้วใจมันไม่เป็นทุกข์กายมันก็พลอยเบาสบายไปด้วยใช่ไหม
ใจว่างใจโปร่งนี่แหละ
เออ
ความสุขแท้
ใจคอปลอดโปร่งมันไม่ต้องอมทุกข์ไม่ต้องแบกทุกข์
ครับไม่ มี เงินไม่มีเงินก็สบายนะถ้าใจเราโปร่งอะนะ
ก็สบายก็สบาย
ร่างโปร่งใสใจโปร่งแสง
ก็ยังดีมาเจอตอนไหนก็ดีทั้งนั้นแหละ
ครับแต่ดีกว่าไม่เจอเนาะ
<laughs> ดีนะ ดีก็ไม่เจอดีก็ไม่เจอ
<laughs> วันนี้ทำงานเปล่าล่ะครับท่าน
ตอนนี้ผมไม่ได้ทำงานมาสัก3 เดือน4 เดือนแล้วตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านอยู่ที่กรุงเทพ
อ๋อปลดเกษียณหรือไงครับ
ยังไม่ปลดละพอดี งานมันไม่ค่อยมีนะเพราะผมลาออกจากราชการแล้วทีนี้ผมก็มาทำงานแบบเป็นโครงการนะโครงการครับ มันก็มี พอช่วงหลังเนี่ยตั้งแต่ส่วนใหญ่มันเงินมันมาจากต่างประเทศทีนี้เงินมัน ตั้งแต่ทรัมป์มาเนี่ยเงินจากอเมริกาไม่ค่อยมางานมันเลยน้อยผมก็เลยขอออกมาก่อน
ครับ อ๋อ เงินมาเป็นช่วงๆอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ก็เลย ครับเมื่อก่อนมันก็มาเรื่อยแหละแต่ถ้าทรัมป์มาเนี่ยเขาตัดงบประมาณต่างประเทศเยอะ
อ๋อ
ก็เลยงานมันน้อยผมก็ออกมาก่อน
อืม แล้วตอนนี้ก็มาอยู่ที่สุโขทัยไงล่ะครับ
ฮะ
ตอนนี้อยู่ที่สุโขทัยใช่ไหมครับ
ไม่ค่อยได้ยินเสียง
ตอนนี้อยู่ที่สุโขทัยใช่ไหมครับ
อยู่กรุงเทพอยู่ยังอยู่กรุงเทพ
อ๋อทำงานที่โรงพยาบาลหรือเปล่า
ทำงานอยู่สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์การแพทย์
อ๋อ
นะแต่สมัยก่อนผมก็ทำงานโรงพยาบาลนะสมัยผมเรียนจบใหม่ๆผมทำอยู่ที่โรงพยาบาลของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะผมเรียนจบที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
อ๋อ ครับ ก็มีอะไรก็ทำไปเอาพออยู่ได้ก็ดีแล้วเนาะ
ก็ ไม่มีปัญหาไม่ทำงานแล้วก็สบาย
ครับ
ก็ดีเหมือนกันเราไม่ต้อง
ไม่ต้องเหนื่อย
รีบตื่นแล้วก็ต้องไปทำงานนะ
อืมครับ แล้วอย่างตอนนี้เป็นงานอิสระไงล่ะครับท่าน
ไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยทำแต่กับข้าวหาอาหารกิน
อ๋อ
ดูแลความสะอาด
<chuckles>
ห้อง <laughs> อะไรไป
อ๋อแต่ถ้าหากไม่ได้ทำแต่มีเงินใช้ก็ยังดี
ก็ไม่เป็นไรเรายังมีเงินใช้ก็ไม่เป็นไร
ครับก็สะสมไว้เยอะแล้วไม่ใช่หรือครับ
นะ
สะสมไว้ใช้เยอะแล้วใช่ไหมครับ
ก็ไม่เยอะแต่ก็มีใช้เรื่อยๆมัน ก็รวยเหมือนกันแหละคุณตาวินัยนะคนเนี่ยไม่ขาดเงินเนี่ยมันก็
ครับไม่ขาดเงินก็ถือว่ารวยแล้ว
ต้องถือว่ารวย ไม่ต้องถือว่ารวยนะมี
มีซื้อกินซื้อใช้ทุกวี่ทุกวันก็ดีแล้วเป็นงาน
ไม่ขาดเงินใช้ไปทุกวัน มันก็ไม่ได้รวยมากมายแต่ว่ามันก็มีเงินใช้ทุกวัน
ครับก็รู้สึกว่ารู้เชิงรู้ชีวิต รู้วิธี รู้วิธี
บางคนเขาไม่ทำงานอยู่เดือนสองเดือนเขาก็เดือดร้อนเรื่องเงินเราก็มีใช้เรื่อยเราก็ไม่ได้รวยแต่เราก็มีใช้เรื่อย
อ๋อดี แล้วไปหาภรรยาไปมาหาสู่กันบ้างหรือเปล่าล่ะครับ
เขามาหาผมเนี่ยช่วงนี้ <laughs>
อืม หรือบางทีเราก็ไปเอง
ช่วงนี้เขามาอยู่กรุงเทพ
อ๋อก็ดีดีดี ก็ดีแล้ว ทุกอย่างก็ดี
กลับไปไปมามาเดี๋ยวก็ไปไปมามา
อืมอืม
แล้วคุณตาวินัยยังต้องไปโรงพยาบาลบ่อยไหมครับเนี่ย
ก็ ไปตอนนี้เป็นช่วงละ6 เดือน5 เดือนไป
อ๋อไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาปีละหนสองหน
ครับเมื่อก่อนนี้ถี่หน่อย
อืม อืมอืม
ตอนนี้เครื่องเขาบอกว่ายังใช้ได้อีก10 ปี
เออเออไม่มีปัญหา
12 ปีอีก 12 ปีไปทีไรก็อีก12 ปีไปทีไรก็อีก12 ปีเอ๊ะ
ครับ
ก็ไม่ใช่12 ปีเพราะ12 ปีมาตั้งหลายครั้งแล้ว ตั้งแต่เมื่อ4 ปีที่แล้วก็ยังบอก12 ปีอย่างนั้นพบกัน15 16ปีซะแล้วมั้ง
ครับ
หรือยังไงก็ไม่รู้มันยังไงก็เอาแค่นั้น
ไม่มีปัญหาเพราะงี้มันฝังใต้ผิวหนังมันก็เปลี่ยนไม่ยากหรอก
ก็คงจะต้องแหวะเหมือนพุงปลาใช่ไหม
ก็มันอยู่ใต้ผิวหนังก็ฉีดยาชาเปลี่ยนได้
เออใช่เขาก็ฉีดให้เราเขาทำให้เราสลบไปเราไม่รู้สึกเลย
อืม
แต่มาดูในยูทูบเนี่ยเขาแหวะแหมเลือดแดงเนี่ย <laughs> เสียวไส้แต่
มันก็ต้องมีเลือดบ้างนะ
ใช่แต่ว่าเราไม่เห็นเพราะเราหลับอะ
ไม่เห็น ไม่รู้ไม่เห็น
เขาก็ทำที ก็เอาอยู่แค่ไหนแต่สั่งลูกไว้แล้วว่าถ้า จะเกิด ฉุกเฉินอะไรที่จะ งึบงับอะไรก็ไม่ต้องไปยื้อแล้วปล่อยไปเลยไม่ต้องเรียกรถฉุกเฉินนะ
ไม่ต้อง
ลูกก็บอกเออรู้ไว้อย่างนี้ก็ดีจะได้สบายใจ
เขาจะได้สบายใจเขาตัดสินใจง่าย
ง่ายตัดสินใจง่ายปล่อยไม่ต้องยื้อบ่อยแล้ว ยื้อบ่อยอยู่นานก็ไม่ใช่ว่าจะดี
มันจะยื้อไงเดี๋ยวที่สุดมันก็ยื้อไม่ไหวทุกคนแหละ
ทุกคนนะเนาะยื้อไม่ไหวเนาะ
มันไม่ได้เป็นแต่เราคนเดียว
อ๋อใช่เขาเป็นอย่างนี้มาตั้งหลายรุ่นแล้วเนาะ
เกิดอีกมันก็ต้องเป็นเนี่ยใครเกิดอีกมันก็ต้องเป็นอย่างนี้กันอีกนะ
อืมครับเกิดอีกก็เป็นไป
พระพุทธเจ้าท่านมีความรู้เรื่องการท่านรู้ว่าคนเนี่ยมันเวียนว่ายตายเกิดนะ
ครับ
ร่างกายมันตายแต่ใจมันยังไม่ตายคน
ครับท่าน ใจมันยังไปเรื่อยนะ
ใจมันยังรู้ยังเห็นยังทราบอะไรอยู่เลย
แต่ถ้าเราหยุดน่ะถึงจะหยุดถ้าเราไม่หยุดก็ยังไปอีกอะนะ
ท่านมีความรู้มาแนะนำให้เราเอาอยากจะไปสวรรค์ไปเป็นคนหรือไปเป็นพรหมทำยังไงอยากจะ
อ๋อ
ยุติการเกิดเขาให้ทำยังไงท่านมาสอนวิธีการให้แล้ววิธีการพวกนี้เนี่ยไม่ต้องเสียเงินไม่ต้องเสียเวลาอะไรทั้งสิ้นนะนอนอยู่นั่งอยู่เดินอยู่ก็ทำที่ใจได้
ครับ ครับ ครับครับ
<laughs> มันดีอย่างนี้
ทำที่ใจ
มันดีอย่างนี้ไม่ต้องไปวัดไปวาก็ทำได้
ครับไม่ต้องนั่งรถทัวร์ไปข้ามจังหวัดข้าม หลายจังหวัดไปที่โน่นที่นี่ที่จริงทำอยู่ที่บ้านเรา ธรรมะอยู่ที่ใจเรานั่นเองเนาะ
ทำอยู่ที่บ้านใจเรา อยู่ที่บ้านเรา เราไม่ได้ไปไหนเราก็ไม่ได้ทำผิดอะไรมากนะ
ใช่
แต่คนที่เขามีความรู้ในห้องธรรมะคนที่เขามีความรู้ก็มีหลายคนนะแต่บางคนความรู้ยังไม่
อย่าง ครับ
ค่อยถูกต้องนักถ้าเขาฟังเขาก็จะได้ประโยชน์มันมีคนเป็นอยู่
ผมคิดว่าตอนนี้ผมก็สบายขึ้นไม่เหมือนเมื่อก่อน
ไม่ค่อยได้ยินคุณตาวินัยใกล้ๆโทรศัพท์ผมไม่ค่อยได้ยิน
ผมคิดว่าเวลานี้ผมก็ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะในเรื่องความรู้ในด้านนี้
แต่คุณตาวินัยดีขึ้นเยอะเลยเป็นคนที่เข้าใจ
ครับ
ธรรมะว่าธรรมะ มันทำให้ใจ ธรรมะแบบไหนมันทำให้ใจร้ายธรรมะแบบไหนทำให้ใจดีนะธรรมะแบบไหนทำให้ใจสงบพ้นทุกข์
ครับท่าน
ธรรมะที่มันทำให้ใจไม่สบายกายไม่สบายเขาก็มีหน้าที่เอาออกไปเท่านั้น
ครับท่าน
ธรรมะที่ดีมีประโยชน์เราก็เอามาเจริญใส่รากใส่ใจใส่กายแล้วนะไอ้ที่ยิ่งธรรมะชนิดที่เอามาใส่แล้วมีความสงบสุขนั่นแหละนั่นสำคัญ
ฟังแล้วสบายใจนั่นแหละของถูกต้อง
ทำให้ใจสงบ
เอามาประพฤติปฏิบัติได้ฟังแล้วเข้าใจนั่นแหละถึงจะธรรมะ
ครับคุณตาวินัยฉลาดนะฉลาดฟัง
บอกใคร ครับ ขอบคุณครับ
เข้าใจง่ายผมก็เห็นพัฒนาการตั้งแต่ตอนเข้ามาใหม่ๆ
ครับ
ก็เห็นตั้งแต่เข้ามาใหม่
ใหม่ๆนะเบอะบะกว่านี้เยอะเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าจะทำท่าหล่อขึ้นเยอะว่างั้น <laughs> ครับ
ๆก็ ครับ แล้วเป็นคนผ่านโลกมาเยอะไงมันก็เลย ถ้ามีความตั้งใจมันก็จะเข้าใจได้ง่ายว่าเอ๊ะที่ก่อนที่เราเป็นแบบนี้ก็เพราะอย่างเราอย่างนี้เนาะ
เข้าใจง่าย ยังโง่เรายัง
เรา ได้ยินได้เห็นอะไรมาเราไม่เคยวางเลยนะ
งมงาย งมงายหมกมุ่น แต่ท่านอรรถพลนี่รู้สึกว่าเห็นทางสว่างตั้งแต่ยังต้นมือ
อืม
ผมรุ่นท่านอรรถพลนี่ยังมืดมนอยู่เลย
อืม ก็ไม่รู้เนาะเราก็ว่าไปตามแล้วแต่ผมก็เป็นคนอ่านหนังสืออยู่แต่ผมก็พยายามเอามาพูดแบบชาวบ้านชาวบ้านเยอะหน่อย
ครับก็ดีแล้วเข้าใจง่ายขึ้น ครับก็ทักทายกันแค่นี้ผมก็ ขอขอบคุณเป็นอย่างมากครับเสียงของท่านก็จะนำไปเผยแพร่ต่อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องก็เอามาสู่กันฟังมาเผยอะไรดีก็เอาไปอะไรไม่ดีก็ทิ้งไป
ครับครับครับก็รู้สึกว่าจะมีส่วนดีซะส่วนใหญ่
นะ
แบบไม่เนื้อไม่ปนมันเลยเนื้อเนื้อทั้งนั้นเลยเนี่ย
<laughs>
<laughs> เนื้อเนื้อทั้งนั้นครับท่าน
อืม
เออ ก็สุขใสสวยงาม ก็ยังไงก็เดี๋ยวโอกาสหน้าโทรมาคุยกันใหม่ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ